วิธีการใช้งานเครื่อง อี เค จี ยี่ห้อ Cardioline ซีรีส์ หนึ่งร้อย นะคะ ก่อนการเริ่มใช้งานนะคะ เตรียมเครื่องโดยการที่ใส่กระดาษเข้าไปในช่องใส่กระดาษนะคะ เปิดฝาที่ใส่กระดาษออกนะคะ หลังจากนั้นนำกระดาษของ Cardioline นะคะ เข้าไปใส่ลงในช่องใส่กระดาษนะคะ สังเกตดูจากตัวยี่ห้อนะคะ บนกระดาษกับตัวบนเครื่องนะคะ ให้หันหน้าไปทางเดียวกัน แล้วก็ตัวแถบแม่เหล็กตรงนี้นะคะ ให้อยู่ด้านบนนะคะ เพื่อเป็น marker ในการปริ้นของเครื่องค่ะ ใส่กระดาษลงไปในช่องใส่กระดาษค่ะ เอาแผ่นแรกนะคะออกมา แล้วก็ปิดฝาค่ะ เสียบสาย อี เค จี Cable นะคะ โดยสังเกตจากรูปแบบของตัวเขี้ยวนะคะ ให้ตรงกันกับช่องด้านข้างเครื่องค่ะ เสียบลงไปแล้วหมุนล็อกนะคะ ให้แน่น การเริ่มต้นใช้งานนะคะ กดปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มสีส้มตรงนี้นะคะ ค้างไว้สักครู่ แอล อี ดี สีเขียวที่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือจะเป็นสถานะการเปิดเครื่อง ส่วนสีฟ้าด้านข้างตรงนี้จะเป็นการสถานะการเสียบปลั๊ก และด้านข้างขวานะคะ ถ้ามีสีฟ้าติดขึ้นมาจะเป็นสถานะการชาร์จค่ะ เมื่อเปิดเครื่องมานะคะ หน้าจอ Display นะคะ ก็จะแสดงตัว อี เค จี นะคะ แล้วก็เมนูด้านข้าง ปุ่มกดด้านข้างนี่สำหรับการกดเมนูนะคะ เอ่อ เริ่มต้นการใช้งานโดยกดปุ่ม ไอ ดี เพื่อกรอกข้อมูลคนไข้ค่ะ ข้อมูลคนไข้ก็จะประกอบไปด้วย ไอ ดี ชื่อนามสกุล แนะนำให้ใส่ตัวอายุแล้วก็เพศนะคะ เพื่อการ interpret ผลของเครื่องค่ะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดดัน ตัว Display จะปรากฏ อี เค จี นะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยว่าติด lead ครบแล้วหรือไม่ หรือมี lead ใดขาดไปบ้างนะคะ สามารถปรับ speed นะคะ ความเร็วได้โดยการกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ค่ะ และปุ่ม และปุ่ม gain นะคะ ก็คือปรับอัตราการขยายสัญญาณค่ะ ปุ่มฟิลเตอร์สำหรับปรับฟิลเตอร์ค่ะ ค่าทั้งสามอย่างนะคะ จะถูกปรากฏอยู่อยู่ด้านล่างจอค่ะ ปรับรูปแบบ Display ค่ะ ตัวนี้ Display ตัวนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ Print Out ของเครื่องนะคะ เมื่อผู้ใช้นะคะ ดูตรวจสอบสัญญาณ อี เค จี เรียบร้อยแล้ว ต้องการกด Print นะคะ สามารถกดปุ่ม Print Auto เพื่อ Print อี เค จี ย้อนหลัง สิบ วินาทีหลังจากกดปุ่มค่ะ หลังจากกดปุ่มเครื่องจะปริ้นให้โดยอัตโนมัติ ถ้าหากผู้ใช้งานติด อี เค จี ไม่ถึง สิบ วินาที เครื่องจะทำการแจ้งเตือน และเมื่อครบ สิบ วินาทีแล้ว เครื่องจะทำการปริ้นให้อัตโนมัติค่ะ อันนี้ปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากต้องการเปลี่ยน pattern ในการปริ้นนะคะ สามารถกดปุ่ม More แล้วก็เปลี่ยนปรับ speed ปรับ grain หรือฟิลเตอร์ หรือตัว Display นะคะ ในการแสดงผลในการปริ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วกด Back และกด Close ค่ะ หากใช้งานสำหรับคนไข้คนนี้เรียบร้อยแล้วต้องการเปลี่ยนคนไข้นะคะ ให้กด New ไอ ดี ปุ่ม เอฟ ห้า ค่ะ เครื่องจะทำการแจ้งเตือน หากต้องการเปลี่ยนคนไข้ให้กด Enter ถ้าต้องการออกจากหน้านี้ให้กด Escape นะคะ กด Enter หนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนคนไข้ ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นก็กด Done และใช้งานได้ตามปกติค่ะ หากต้องการปิดเครื่องให้กดปุ่มสีส้มหรือปุ่มเปิดปิดนะคะ ค้างไว้สักครู่เพื่อปิดเครื่อง